อะไรอยู่คะมามา
<laughs> มาจัดกระเป๋าเตรียมตัวโหลดของแล้วค่ะ
จัดกระเป๋าแล้วค่ะ
จะเช็คอินแล้วค่ะ
โอเค โอเค
อ่ะ เดี๋ยว
เรายังอยู่กันที่สนามบิน
ชิโตเซะที่ฮอกไกโดนะคะแต่จะบอกว่าเดี๋ยวเราไหนๆนี่แหละเราขอแกะถุงรีวิวเลย
โอเคค่ะ
เพราะบางอันมันมีขนม เดี๋ยวเราจะกินบนเครื่องบินด้วยค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
เรามาเปิดถุงช้อปปิ้งกันแล้วกันนะคะเริ่มแรก
โอเค อันนี้คือถือว่าเป็นมาดามแอนแกะถุงอ่ะอ๋อแกะกล่องเอาเปิดนะคะ
แกะกล่องใช่ค่ะ มาดามสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการมาดามแอนแกะกล่องรีวิวของช็อปของใช้ของจากแฟ
โอเคค่ะ
นๆ วันนี้นะคะ
มีอะไรบ้างคะ
เราก็จะมารีวิวนี่ค่ะเมื่อกี้เราไปเที่ยว
เกสทำอะไรอยู่คะเดี๋ยวมาทำอะไรคะ
กินทาโร่
เอากาย
ทาโร่
งามันถูก
กินทา กายแค่กินทาโร่ต้องแก้มแดงด้วยเหรอคะ กายแก้มแดงมากอ่ะ
อายทาโร่ไง หรือว่าอายหนูคนสวย
โอเค มันอาจจะเผ็ดก็ได้นะไงคะ
มาเริ่มแกะกล่องนะคะอันแรก
เริ่มเลยอันแรกค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราได้มาจากไหนยังไงคะ
อันนี้เรา
อันแรกแต้ม
เอามาจากที่
ช็อปของโดเรมอนใช่ไหมฮะ
ใช่ จากโดเรมอนวากุสกายพาร์คค่ะ
อ๋อนี่คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้ก็เป็นแฟ้มค่ะ
อ๋อเป็นแฟ้มค่ะให้เด็กๆใช้ค่ะ
เดี๋ยวจะเอาไปใช่ไปแจกเพื่อนๆน้องเกดด้วย
เด็กๆใช้หรือแม่ใช้คะ
เด็กๆเอาไปแจกเพื่อนๆน้องเกดด้วยค่ะเราก็เลยซื้อเหมือนกันเลย
อ๋อเด็กๆเหรอคะโอ้ โอเคค่ะ
ไม่ต้องตีกันค่ะ
โอเคค่ะอ่ะต่อมาค่ะ
อันนี้เป็นขนมไทยๆบ้างไทยๆถูกบ้าง
เอ้ยอันนี้เคยเห็นในการ์ตูนบ่อยๆนะคะ
ขนมที่โดเรมอนชอบค่ะ
อ๋อโดรายากิเหรอคะโอ่้นี่ดูดิโดเรมอน
ใช โดรายากิ
น้ำลายหกเลยค่ะ
ทำได้ยืด
กินเลยดีกว่าค่ะได้
เอาจริงเหรอ
กินเลย ได้รู้ว่ารสชาติเป็นไงอ่ะ
เราจะกินเอง
ใครกินคะ <laughs> กินนะกายกิน
หนูรัก
นี่เนี่ยเอามาดูหน่อยค่ะ
มันมีแบบสแตมป์เป็นรูปหน้าโดเรมอนด้วยนะค้ะ
อ๋อ โอ นี่ค่ะโอ้ยเหมือนในการ์ตูนนะคะ
ใช่
ไม่สเต็มเราก็กินไม่ได้สิ
กินได้สิครับ <laughs>
เพราะมันใช้หมึกมาแต้มไง
ลองชิมกันดูค่ะไหนลองฉีกให้ดูหน่อยได้ไหมครับเป็นยังไงคะ
ครับ ขอแบะบิข้างในดู
อ๋อ
มันมีตรงๆนะ
นี่มันเหมือนในการ์ตูนจริงๆเลยเหรอคะ
ถั่วแดง
โอ้
นี่ไง
โอ้
อุ้ยมันมีลูกอะไรอยู่ด้วยค่ะ
ลูกอะไรคะ
ถั่วแดง
ไม่รู้เดี๋ยวลองชิมดู
อ่ะ ชิมอ่ะเกตกายให้กายกินหน่อยอ่ะ
เยอะเอาปะ เยอะไหม
กินแต่ถั่วแดง
กิน <laughs> เป็นไงกายมาบอกก่อนเป็นไงครับ เยี่ยมเลยอะครับโอ้รสชาติเป็นไงมามา
อันเนี้ยก็รสชาติก็ดีค่ะ อร่อยขนมปังมันโอเค
โอเค
แต่ว่ากำลังสงสัยว่าไอ้ข้างในนี้คืออะไร
ลูกอะไรคะ แห้วป่ะฮะ ไม่รู้ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าวจะมันฝรั่งก็ไม่ใช่แต่คล้ายๆมันฝรั่ง
หรอโอ้
รอชิมไหม
ไม่เป็นไร
ฝรั่งอ่ะ
อ่ะมากินมั่ง
ก็ต้องเป็นฝรั่ง
เกสเป็นไงฮะชอบกินไหมฮะ
ลูกบอลทาโร่มากกว่า
อ้าว
ต่อไปนะคะ เป็นนี่ค่ะปากกา สีสี
ปากกา โดราเอมอนเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อปากกาสีสีอ๋อกดได้หลายสีนะคะ
เพราะว่า ใช่สีดำสีน้ำเงินสีแดงค่ะเพราะบางทีแบบน้องเกดไปโรงเรียนเนี้ย
อ๋อสามสีนะคะ สามหรือสี่สรุปอะ
สามสี
สามสีฮะโอเค
น้องเกดไปโรงเรียนอ่ะครูก็ต้องให้พกปากกาแดงใช่ปะปากกาน้ำเงินอะไรเงี้ยพกหลายสีพกหลายแท่ง
ไว้เขียนหน้าตัวเองใช่ไหม
ไม่ใช่เอาไว้ตรวจคำตอบ
ไม่ใช่อ๋อโอเคค่ะโอเค อ่ะ
ต่อไปอันนี้เป็นของจะร้อยช็อกโกแลตร้อยค่ะ
ช็อกโกแลตร้อยนะคะ
นี่เป็นช็อกโกแลตนมค่ะ
ช็อกโกแลตร้อย
อ๋อ โอเค
เราแกะกินไปแล้วเมื่อกี้แล้วก็อันนี้ของร้อยอีกอันหนึ่งค่ะ
มีอะไรคะ
ช็อกโกแลตร้อย
โอ้ snowman ค่ะ
เป็น ช็อกโกแลต 3D 3 มิตินะคะรูป snowman
3D 3มิติค่ะ
อันนี้ข้างในจะเป็นแบบกลวงๆค่ะไม่
ดีๆ
อ๋อ
ได้แบบ
เหรอ
ถ้าจับแล้วมันจะเย็นไหมคะเพราะมันทำจากหิมะเหรอคะ
ตันๆไม่ใช่ค่ะเป็น white chocolate สิคะแล้วก็มีอันนี้อีกอันหนึ่งอมแล้วดูด <laughs> จวบๆอมแล้วดูด
อ๋อ อ๋อ white chocolate อ๋อ โอ้อะไรคะเนี่ย อ๋ออมแล้วดูดอ๋ออมคล้ายๆเป็นช็อกโกแลตอมยิ้มเหรอ
ใช
ขอ่งกายไม่เหมือนกันนะ
หรือว่ากัดได้ อืม
รสอะไรไม่รู้แล้วก็มี magnet ติดตู้เย็นด้วย
โอ้ magnet เหรอฮะเอ้ยนี่มันกินได้จริงๆป่ะคะ
ไม่ได้เลยมันแหว่งไปแล้ว
ไม่ได้เหรออ้าวแล้วมีใครกัดไปแล้วคะเมื่อกี้
เขาทำแหว่งมา
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อันนี้ของกายค่ะโอ้โหช็อกโกแลตรูปรถ
อ๋อโอ้โห รูปรถนะฮะป้าว่าไม่อยากกินเลยค่ะมันสวยเกินค่ะ
ใช่ ใช่แต่เรากำลังกังวลว่ากลับถึงไทยมันจะละลายไหม
เออ นั่นสิ
อ่ะนี่ขยะอะไรเนี่ย มีอันนี้ของกายมีอันนี้อีกกายเลือกอันนี้มา
โอ้ โอเคค่ะ
แล้วก็มี magnet ติดตู้เย็นของกายอีกอันหนึ่ง
อ๋ออ๋ออันไหนคะอันนี้
หนูนึกว่า
นี่ค่ะ
โอเคค่ะ
ของกินนะเนี่ยตอนแรกอะ
อ่า หมดยังคะ
นี่
ยังค่ะยังค่ะ
จากทาโร่เส้นยาวๆนะกลายเป็นแบบนี้อะ
ยังอีกเหรอคะ อะไรนะ
ทาโร่เส้นยาวๆกลายเป็นแบบเนี้ย
ไอ้นี่ อ๋อเหรอทาโร่ที่ญี่ปุ่นก็มีขายเหรอคะ
ไม่แม่
อ้าวยังไงคะ
ของไทยเลยเอามาเอง
เอามาเองจากไทยค่ะ
มีอีกถุงหนึ่งคิตตี้
มาม่าเก็บพุงก่อนค่ะมาม่าเก็บพุงก่อนค่ะกินเยอะค่ะ
มีอีกถุงหนึ่งของคิตตี้นะคะ
เดี๋ยวมาม่าเก็บพุงก่อนค่ะ <laughs> อืม
เดี๋ยวมาโกรธนะป๊าป๊า
มาม่าโกรธอ่ะมาม่าโกรธจะกลายเป็นไดโนเสาร์เลยค่ะ
นี่ คิตตี้เมื่อกี้เราเที่ยวในสนามบินเป็น
ทีเล็ก
เวลาอยู่กับเพื่อนนะ
Hello Kitty
เดี๋ยวฟังก่อนยังไงคะยังไง
เวลาอยู่กับเพื่อนนะมาม่าเป็นไดโนเสาร์ในเรื่อง Toy Story เป็นตัวสีเขียวอะ
เป็น Good Dinosaur Good Dinosaur
อ๋อเหรอแล้วไง คะ แล้วไง
พอกลับมาถึงบ้านนะกลายเป็น
ทีเล็กค่ะ <laughs>
เล็ก
<laughs>
ใช่ไหมคะ
ก็เด็กๆอ่ะพูดแล้วไม่เชื่อฟังให้พูดหลายทีมาก็อารมณ์ขึ้น
อ๋อ มาม่าเขี้ยวยาวเลยนะคะ <laughs> อ่า
อ่ะ
เขี้ยวยาวมากเลย
อ่า อ่า
เมื่อกี้ในสนามบินเราก็มีที่เที่ยวอีกที่หนึ่งคือ Hello Kitty Happy Flight นะคะ
เออ อ๋อโอเคค่ะเป็นแฟ้มอีกเหมือนเดิมค่ะโอ
เราก็ซื้อเป็นใช่ของที่ระลึกซื้อ้มาเดี๋ยว
อ่า
เอาไปแจกจ่าย ฮะ
ใช่ไหมฮะ อะไรคะ มันเยอะเกินไปนะ
มีสมุ
อ๋อนี่อะไรคะสมุดฉีกโน้ตอ๋อสวยงามแจกสักหนึ่งรางวัลไหมคะ
ดฉีกค่ะ สมุดโน้ตค่ะ
หรือไม่แจกคะ
แจกได้ค่ะเม้นมาเดี๋ยว
ไม่หนูชอบมาม่า
เอ้า เอ้า
มาซื้อมาตั้งเยอะ
อ่าแจกหนึ่งรางวัลค่ะเม้นค่ะ
เม้นมานะคะ
เม้นค่ะเม้น
ให้มันแรกเลย
ไม่ใช่เม้นแรกได้เดี๋ยวเม้นบอกว่าอยากได้เดี๋ยวสุ่ม
ใช่เดี๋ยวสุ่มแล้วถ้าใครนี่นะคะแม่แอนจะไปตอบใต้บรรทัดคนนั้นว่าได้รางวัลติดต่อกับแม่แอนด้วยแต่ถ้าไม่รายงานตัวก็อดนะคะจะบอกว่า
เอาค่ะอืม ต้องรายงานตัวนะคะ โอเคค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลที่แจกรางวัลมามีหลายรางวัลมากที่แบบไม่แสดงตัวตนแม่แอนก็ไม่
อดนะคะ โอเค
ไม่อดนะครับ
ตามนะคะอดกันไปมีอันนี้อีกค่ะเป็นลูกอม
โอเคค่ะ อ๋อโอเคค่ะ
เมื่อกี้น้องแกนมีแกะแล้วแกะเปิดให้เพื่อนดูหน่อยสิ
นี่
ลูกอมเหรอคะ
มันเป็นลูกอม
ลูกอมอะไรคะโดราเอเมนเหรอฮะ
ไม่ใช่
อ๋อ Happy Five ค่ะ
นี่ค่ะ
หมดอ๋อเป็นอย่างนี้ค่ะ
เป็นลูกอมอย่างนี้
นี่หนูกินไปแล้วนะ2 เม็ด
อร่อยมากเมื่อกี้ป๊ากินไปแล้ว
ใช่นี่เราก็ซื้อมาอย่างนี้ค่ะ
ใช่อร่อยมาก
โอเคค่ะ
เมื่อกี้ที่ป๊าป๊ากินไปเป็นรสองุ่นเนาะแต่ของหนูเเป็นรสมีที่หลายรสเลย
อ่า เป็นไงฮะ
มีอะไรอีกเนี่ยโอ้งงละชีวิตวุ่นวายสับสน
อะไรอีกนะคะน่ะ
แอปเปิ้ล
นี่อันนี้ซื้อ
โอ้นี่อะไรฮะ
ราเมงสีฟ้า
เฮ้ยราเมงลูกตาเหรอฮะเฮ้ย
ราเมงหลอกหลอนชื่อซอมแบร์
มีลูกตาจริงๆเหรอฮะ
ชาไม่มีลูกตาจริงๆค่ะแต่ว่าเส้นเป็นสีฟ้าอย่างเดียวเดี๋ยวแม่แอนจะเอาลูกชิ้นปลาลูกใหญ่ๆมาทำเป็นลูกตา
อ๋อแต่ว่ามันจะหลอนๆนะฮะ อ๋อโอเคเดี๋ยวรอรีวิวฉบับเต็มค่ะ
ในมาดามแอนคิทเช่นนะคะ ใส่กระเป๋าแล้วนี่
เฮ้ยป๊าป๊า
โอ้
ดู
เฮ้ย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 
อะไรคะเนี่ยอ๋อทาโร่ค่ะ
นี่ค่ะ
เด็กๆยังคงยุ่งกับทาโร่ต่อไปอ่ะ
ใช่นี่ทาโร่
นี่ค่ะทั้งหมดนี่อันนี้ให้แหวก
อะไรฮะ
สวย
ดูอันนี้นะคะเป็นแบบเดียวกันเป็น
อ๋ออันนี้อะไรฮะ อ๋อ
โดเรมอนวากุวากุสกายพาร์คเป็น premium white chocolate
ช็อกโกแลตค่ะช็อกโกแลต อันนี้ซื้อไปแจกคนอื่นนะคะ
ใช่ค่ะซื้อไปแจกของฝาก
ค่ะ
อันนี้เป็นร้าน
แบบอาม่าอะไรเงี้ย
แล้วอันนี้อะไรคะโอ้อันนี้ของดังค่ะ
อันนี้ Potato Farm เป็นเฟรนช์ฟรายมันฝรั่งแท้
เฟรนช์ฟรายค่ะเฟรนช์ฟราย มันฝรั่งค่ะ
ต่อไป
ไม่ใช่มันญี่ปุ่นนะมันฝรั่ง
อันนี้
ไม่มีใครเล่นมุกเลยอ่ะไงอ่ะ
เป็นช็อกโกแลตฮอกไกโดค่ะ
อ๋อช็อกโกแลต snowman เหรอ
เป็นช็อกโกแลตนมน่าจะรูป snowman ข้างในแล้วก็อันนี้เป็น
โอเคค่ะ โอเคค่ะ คูโม่อะไรคะคืออะไรคะ
คล้ายๆ snack
อันนี้มาจากโทมามุนะฮะ
เขาขายที่โรงแรมอย่างเดียวค่ะเป็น
เฮ้ยนี่ไง
โทมามุค่ะ
เหมือนคุกกี้รูปก้อนเมฆค่ะ
โอเคเนี่ยที่เราไปเที่ยวกันมาค่ะ
คุกกี้รูปก้อนเมฆใช่คุกกี้รูปก้อนเมฆสี ขาว
Terrace of Frost Tree ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็น
นี่กันช็อกโกแลตรอยส์
ช็อกโกแลตรอยส์มัทฉะเป็นช็อกโกแลตบาร์แท่งๆรสชาเขียว
โช อ๋อคล้ายๆคิทแคทหรือเปล่าคะ
หนูไปซื้อกับมาม่ามานะ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นคุกกี้ฮอกไกโดที่ขึ้นชื่อมากๆเลยแต่ว่าเขาห่อมิดชิดเราก็เลยไม่ได้นี่กันนะคะ
อ๋อ
นี่ส่วนใหญ่ซื้อเป็นของฝากหมดเลยค่ะ
อ่ะเป็นไงฮะหมดยังฮะ
ยังไม่หมดค่ะ
ยังไม่หมดเลยฮะ
อันนี้ขนมขอนไม้ค่ะบามคูเฮงบามคูเฮงค่ะน้องเกดบอกน้องเกดอยากกินก็เลยต้องซื้อมา
ขนมขอนไม้ฮะ บางภูเฮนที่เราไปทำมา สอยมาอีกค่ะ
แล้วมีอีกอันหนึ่งคุกกี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ของตึกโรงแรมที่เราไปพักมา
โอ้ใครได้ดูคลิปแล้วบ้างหรือเปล่าฮะ The Tower นะฮะ
ใช่เป็น The Tower Cookie นะคะ
โฮชิโนะรีสอร์ทค่ะโอ
อันนี้ก็
้
The Tower Cookie
เป็น คุกกี้
คุกกี้โอเคู
ถ้าใครด
คุกกี้หัวแตก
รีวิว
ฮะ
ถ้าใครดู
เดี๋ยวอะไรนะ คุกกี้หัวแตกแปลว่าอะไรคะ
หัวแตก
คลิปรีวิวฮอกไกโดจะเห็น
มีตึกอย่างเงี้ยค่ะ
ผ้าผ่านตาตึกคู่สองตึกนี้บ่อยมากเลย
สีเขียวสีน้ำตาลนี่แหละค่ะ
ใช่อ่ะหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอฮะโอเคงั้นก็
เยอะมากเลยอย่าลืมนะเม้นมาแม่จะแจกไอ้สมุดฉีกคิตตี้
แล้วถ้าใครอยากส่งของให้แม่แดนรีวิวนะคะติดต่อมาได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ก็ ติดต่อมาได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะมาดามแอนแกะกล่องรีวิวของช็อปของใช้ของจากแฟนๆนะคะก็รีวิวเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเคแกะถุงญี่ปุ่นเนี่ย
ใช่ใครชอบชิ้นไหนเม้นบอกแม่แอนด้วยนะอยาก
เมนบอก ได้รางวัลด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเม้นอะไรมาก็ได้เดี๋ยวแม่แอนสุ่มแจกได้หมดนะคะแต่อย่าลืม
เดี๋ยว เลือกเองค่ะ เอา bye bye ดีกว่ายาวละ bye bye คุยอะไรกันอยู่ bye bye แล้ว
บ๊ายบาย
bye bye อากาย bye bye
นี่ฮัลโหลหนูทำหลายแบบมากเลย
<laughs>